อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆน้องๆอยากจะบอกอะไรการที่วางตัวยังไงถึงจะมีความสุข
ก็ ก็อยากให้มีระเบียบวินัยก็เชื่อฟังโค้ชแล้วก็ตั้งใจซ้อมให้มากขึ้นอย่านอกลู่นอกทาง
ความฝันยังเหมือนเดิมไหมทุกวันนี้
ก็เหมือนเดิมครับ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็เปลี่ยนไปเยอะ
หน้ามือเป็นหลังอะไร
หลังมือ
หลังมือเลยเหรอ ทุกวันนี้หลับหลับกี่โมงทุกวันนี้หลับหลับลงไหม
ก็สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งก็หลับแล้ว
แล้วฝันความฝันเป็นยังไงเวลาหลับตาแล้วฝันยังไงนึกถึงภาพตัวเองไหมว่าต่อไปเราจะเป็นยังไงต่อคิดไหมว่าจินตนาการเราต่อไปคืออะไร
ก็ ก็ไม่คิดครับก็
ไม่ได้คิด
เตเตตอนเนี้ยมองว่าเราใกล้กับใกล้เคียงกับดาราหรือยัง
ยัง
ฮะไปไหนไม่มีคนรู้จักมีคนขอถ่ายรูปเนี่ยคิดว่าใกล้เคียงดาราไหม
ก็ไม่ครับก็
ไม่ได้คิดเลย
ครับ
คิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะอะไรครับ
ก็ เพราะความตั้งใจแล้วก็เพราะอาจารย์ที่รับเข้ามาอยู่โรงเรียนนี้
แล้วพ่อแม่ของเต มีส่วนผลักดันยังไงบ้างครับ
ก็ support มาตั้งแต่แรกๆแล้วก็ช่วยส่งเสริม